ฮัลโหลทุกคน อย่าเพิ่งตกใจกับสภาพเราต่อดีนะ คือเข้ามาแล้วก็แบบคนนี้ใครออกไปอะไรอย่างงี้ อย่าอย่าเพิ่งนะทุกคน นี่คืออ้ำเองก็คือหลังเพิ่งซ้อมเต้นเสร็จก็คือเราจะมา ทำ vlog หนึ่งวันอีกแล้ว รู้สึกว่าการทำ vlog เป็นอะไรที่แบบเรา happy เรามีความสุขมากอะไรเงี้ย ซึ่ง รอบนี้เราจะมี mission ว่าจากคลิปสองคลิปที่แล้วเนาะเราบอกว่าเราเป็นแบบ binge eating หรือว่าเราเป็นโรคยัดอาหาร ซึ่งทำให้เราน้ำหนัก เพิ่มขึ้นมากๆในเวลาสั้น ถามว่ามากขึ้นเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งเดือนทุกคนหนึ่งเดือนสิบกิโล มันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนคือโรคนี้มันก็น่ากลัวพอๆกับโรคคลั่งผอมเลย ซึ่ง วันนี้เราก็จะทำการ ไม่ใช่อดอาหารนะทำการไม่ยัดอาหารหนึ่งวันพรุ่งนี้จะทำได้ไหมก็ เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะทุกคน ตอนนี้อ้ำอาจจะพูดดูแบบหอบๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งซ้อมเต้นเสร็จเลยคือจริงๆไม่ใช่อะไรคือจะมาสารภาพให้ฟังว่าจริงๆเราอะจะทำ ไม่ Binge ไม่ยัดอาหารอะเจ็ดวันเป็น challenge ซึ่งเราทำไม่ได้ตั้งแต่วันแรกก็คือวันนี้เราเริ่มตั้งแต่วันแรกแล้วมันไม่ได้เลยเราก็เลยคิดว่าเออ งั้นวันเดียวก่อนละกันเนาะ <laughs> อะไรอย่างงี้ก็ ไว้เจอกันทุกคน
ฮัลโหล morning ทุกคน ก็ ตอนนี้แบบ ก่อนหน้านี้เราตื่นตอนตีสอง แล้วก็พยายามหลับต่อ คือจริงๆปกติมันหลับไม่ได้แล้วก็พยายามมากๆจนหลับได้ แล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนตีห้าก็เดี๋ยวจะมากินข้าวละ
เราก็จะกินน้ำตกอกไก่ย่างจากร้านอาหารคลีนชื่อ Under สามหกศูนย์ ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ อันนี้เราซื้อมากินเอง โอ้ยตกใจหน้าตัวเองว่า อ่ะฮะ ก็เดี๋ยวจะชิมแล้ว อืม อร่อย มาทายกันว่าเราจะบินไหม ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาหมอจิตแพทย์เพื่อรักษาโรค Binge กับโรคคลั่งผอมกัน เที่ยงนี้อ้ำก็กินกราโนล่าแล้วก็เดี๋ยวจะกิน มันม่วงอีกถุงหนึ่ง หลังกินข้าวเสร็จหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาแกะท่าโลโก้ ใครฟังบ้างยังมันดีมากทุกคน ถามว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เราก็กำลังนั่งตัดคลิปที่จะลงวันนี้ แล้วเราก็กำลังถ่ายให้เห็นว่าเรากำลังตัดคลิปที่จะลงวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายที่เราถ่ายคลิปที่จะลงวันนี้ แล้วเราก็จะถ่ายคลิปที่ถ่ายของการถ่ายที่จะลงวันนี้อีกที โอ้ my god ทุกคน ทุกคนเราเพิ่งรู้ว่าที่เราทำมาเมื่อกี้มันผิดทั้งหมดเลย คือเราไปคุยในกลุ่มที่เป็นแบบโรคต่างๆที่เกี่ยวกับแบบการกินอะไรอย่างงี้กันใช่ไหม แล้วเราก็พูดถึงเรื่องที่เรา Binge แล้วเขาบอกว่า เออเออจริงๆอะพอเวลาเรา Binge อะเราห้ามอด เพราะถ้าอย่างนั้นอะมันจะยิ่ง Binge เราก็มันก็มันก็คือเรื่องจริงที่เราจะแบบ Binge แล้วก็อดแล้วก็ Binge แล้วก็อดอะก็คือสิ่งที่ทำมาผิดทั้งหมดเลยทุกคน <gasps> ก็คือที่กินกราโนล่าเล็กๆน้อยๆอันนั้นอะคือผิด โอเคทุกคน คือตั้งแต่ตัดคลิปไปตัดคลิปมาก็รู้สึกผิดกับแบบคนดูมาก เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้ามาเรื่องการ Binge แล้วอาจจะแบบอยากเห็นอ้ำแบบ เขาเรียกไงอะ ไม่ Binge แล้วก็มีความสุขแล้วก็แบบเย่ไม่ Binge อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นอะเราก็แอบกลัวนิดนึงว่ามันไม่พอมันไม่เป็นตามคาดของคนที่ดูแล้วคนดูเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ก็ขอโทษคนดูด้วยที่ทำไม่ได้ คือพยายามแล้ว <laughs> ทุกคน ตอนเย็นอ้ำก็กินโปรตีนแพ็คจาก Under สามหกศูนย์เหมือนเดิม อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์จริงๆนะ มันมีคำหนึ่งเว้ย เนี่ย ตอนแบบเริ่มตกเย็นก็จะชอบเพ้อชอบเป็นบ้าชอบอย่างนี้ตลอด ก็คือ มันมีช่วงหนึ่งที่เราเข้าไปดูใน ไอ จี หรือว่าเข้าไปดูในแบบโซเชียลมีเดียแล้วมันรู้สึกว่า เออ มัน toxic เกี่ยวกับแบบด้านแบบร่างกายมาก เพราะแบบร่างกายเราไม่ใช่ type ของคนที่เขาแบบชอบเราอะไม่ใช่ มีความรักเหรอไม่ โอ้ยเมื่อกี้จะซึ้งอยู่แล้วอ่ะ โอเค ก็คือเริ่มใหม่ ก็คือเขาอะไปดูตามพวกเขาเรียกไงอะ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่แบบเขาโพสต์รูป beauty standard มันเขาเขาชอบ type ประมาณเนี้ยนึกออกไหม ซึ่งเราไม่ใช่ body เราไม่ใช่ body ทรงแบบที่ type ที่คนอื่นเขาชอบกันอะแล้วมันก็รู้สึก รู้สึกว่ามัน toxic นิดนึง คือโซเชียลมีเดียมันเป็นอะไรที่ toxic มาก แต่ว่าเราทุกครั้งที่เราคิดอย่างเงี้ย เราจะพยายามคิดอย่างนี้ตลอดเลยว่า เออเนี่ย จริงๆอะโซเชียลมีเดียมันไม่ได้มี หมายถึงการที่แบบจริงๆโซเชียลมีเดียมัน toxic จริงๆแหละ แต่ว่าการที่เขาลงรูปอะมันไม่ใช่ความผิดเขา แต่เราอะต้องปรับ mindset เองอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วอันนี้เราก็จะลงใน YouTube เพื่ออะไรไม่รู้ มีคนเขียนว่าแบบเอออ้วนขึ้นเยอะมากตัวใหญ่มากคือ อันนี้คือหลายคนที่แบบเพิ่งเข้ามาคือจะบอกว่า โอ๊ย เพลงก็ เออ นั่นแหละ คืออ้ำก็มีความสุขที่อ้ำกินน่ะทำไมอ่ะ คือเราก็ไม่รู้ว่าแบบมาตรฐานแต่ละคนคืออันไหนคืออ้วนอันไหนคือผอมถูกปะ งงนะ คือ อืม ก็อ้ำมีความสุขที่อ้ำจะกินแบบเนี้ยอ้ำก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ย เออ ก็ ก็ดีกว่าที่ไปผอมแต่อ้ำไม่มีความสุขเลยอะเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วอย่าไป เราค่อยฟังคนอื่นหลังจากที่เรามาดูว่าอันนี้เรามีความสุขหรือเปล่า อืม นักปรัชญาอ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะพูดและให้เธอแปลนะ
อ่า
พูดคำว่าอะไรเดี๋ยว ปอกกระแดก
ฮะ พ่อ
ฮะ
อะไรนะพ่อ
ปอกปอกกระแดก
ปอกเด้ง อะไรอ่ะ
ปอกกระแดก
อะไรอ่ะ ผัก ผักชนิดหนึ่ง ไปบายบาย คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือถ่ายในวันถัดไป ก็ถ้าชอบก็บอกด้วย จะได้ทำ vlog อีกเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นคนชอบทำ vlog มาก โอเคนะทุกคน ก็ถ้าชอบก็คอมเมนต์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย